กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่ออกห่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ซี แปดศูนย์แปดห้า ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ไตเติ้ลนะครับสำหรับคลิปนี้ของเฮาเนาะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีข้าวอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่อยู่บริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับซึ่งเป็นแปลงสาธิตนะครับ เป็นแปลงทดลองอยู่หม่องนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทยอยนะครับในการออกห่วงนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีแปลงสาธิตนะครับอีกหลายๆจังหวัดนะครับหลายๆสายพันธุ์เนาะเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกสิทยอยนะครับมาว่าใจพี่น้องปองปายนะครับได้รับฟังกันถึงความคืบหน้านะครับผม ของการเจริญเติบโตนะครับตั้งแต่เริ่มต้นของการหว่านจนสิไปฮอดนะครับช่วงของการเก็บเกี่ยวเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็ได้ ทำการเพาะปลูกนะครับผมอยู่ในพื้นที่ทั้งอยู่บริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่อยู่อำเภออื่นนะครับจังหวัดอื่นๆนะครับผมนั่นก็คือข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ซี แปดศูนย์แปดห้า ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งแปลงนี้นะครับผมถือว่าเป็นแปลงที่หนึ่งกันแล้วกันเนาะซึ่งผมมีแปลงนะครับในการเฮ็ดข้าวสายพันธุ์นี่ทั้งหมดอยู่สี่แปลงด้วยกันนะครับผมอยู่ต่างพื้นที่กันเนาะ สำหรับแปลงนี้นะครับก็พื้นที่ประมาณอ่าหนึ่งไร่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับได้วอใจพี่น้องปองไปได้รับฟังกันแล้วนะครับว่า กำลังเริ่มออกรวงครับพี่น้องครับนี่ประมาณ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่เนาะครับนี่เนาะ บุ้ยบังครับพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนให้เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับกล้องด้านนี้บ่ชัดเจนเพราะบันไดนะครับพอไปเบิ่งกล้องอีกด้านหนึงกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเริ่มจากป้ายบริเวณนี่ครับผมนี่เนาะข้างคันแท่หน้าของเฮาครับผม สำหรับข้าวที่มีชื่อว่า ซี แปดศูนย์แปดห้า นะครับผม เอาก่อนเฮาสิไปเบิ่งหมากเบิ่งห่วงนะครับเว้าใจพี่น้องปกปายนะครับได้รับฟังกันนะครับว่า สำหรับลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่คือลักษณะของลำต้นครับผมของข้าวสายพันธุ์นี้ นี่ครับผม เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับ ที่มีลักษณะต้นเตี้ย นะครับผมลักษณะต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงนะครับผม แต่ว่าเรื่องของการแตกกอนี่ เออกะอาจสิบ่ดีเพราะบ้านใดนะครับนี่ผมยกตัวอย่างเช่นกอนี่ มีอยู่แค่หาต้นเท่านั้นนะครับเอา กอนี่มีประมาณจักเกือบเอ่อสิบต้นเนาะ แล้วก็ลักษณะของการแตกกอนี่จากการที่ผมเบิ่งนี่ ก็สิบ่คือเขาสายพันธุ์อื่นๆครับผม สิเป็นลักษณะต้นไผ่ต้นมั่นนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการแตกกอนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่บ่ปานใดครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เบิ่งลักษณะของกอเขา แต่ก็ถามว่าเป็นยังไงแน่ก็ถือว่าไข่อยู่ครับผมนี่ เออ แต่มันเป็นลักษณะที่มันมันเป็นลักษณะที่ว่าเป็นต้นไข่ต้นมันนี่ครับผม นี่เห็นบ่ ซึ่งถ้าเป็นไปในลักษณะแบบนี้นี่การหว่านนะครับก็คงสิ ใส่จำนวน ข้าวนะครับหรือว่าปริมาณของจำนวนข้าวในการหว่านต่อไร่นี่ ต้องสูงหน่อยนะครับปกติแล้วนี่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ แต่ว่าข้าวสายพันธุ์นี่เราอาจจะไปถึง สามสิบกิโลกรัมต่อไร่หรือว่าสามสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าการแตกกอนี่บ่เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของลักษณะเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมพี่น้องครับนี่ สิเป็นข้าวที่มีลักษณะ ลำต้นแข็งแรงครับพี่น้องครับนี่ และก็เป็นข้าวที่มีลักษณะกีบใหญ่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่กีบใหญ่ และก็โดยเฉพาะยังยิ่งใบนี่โอ้ยอัศจรล้อหันนะครับผม มีแต่ใบใหญ่ๆนะครับผมนี่เบิ่งลักษณะของใบ และก็นอกจากนั้นยังไม่พอ เป็นลักษณะใบตั้งด้วยครับผมนี่ ลักษณะของเขานี่ใบสั้นสบลบครับพี่น้องครับนี่ นี่เบิ่งกันชัดๆนี่ นอกจากเป็นลักษณะประจำพันธุ์แล้วนะครับเรื่องของการที่ข้าวมีลักษณะใบตั้งนะครับผมยังอาจจะเป็นเพราะปุ๋ยที่เราใช้ด้วยนะครับปุ๋ยตาแมวเงินนะครับผม เขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งครับพี่น้องครับนี่เนาะ หนึ่งอาจเป็นเพราะว่าลักษณะของพันธุ์เขาสองเป็นเพราะปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตราแมวเงินของเรานะครับก็มีส่วนทำให้เป็นใบในลักษณะแบบนี้ครับผมนี่ เขียวใบตรงเขียวใบตั้งครับผมเห็นบ่ ส่งกอบักดีครับปันยังโอ้ยบางไงครับสั้นสบลบอยู่ครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่เป็นตาสอนให้นะครับ ส่วนเรื่องความสูงนี้ประมาณเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรครับพี่น้องครับนี่ นี่เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณอยู่ระดับเอวครับผมนี่เนาะ ซึ่งความสูงขนาดเท่านี้นะครับก็เลยทำให้ข้าวไม่ล้มครับผมพี่น้องนะครับ เขาบ่ล้มนะครับบ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยครับผมพี่น้องครับ เห็นบ่ ส่องศพลบอยู่นี่ครับผมนี่เนาะ เอาเลี้ยวไปทางนี้บ่นี่นี่เห็นบ่ บ่ไม่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ความสูงได้ไปแล้วครับประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับส่วนอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ชื่อสายพันธุ์ว่า ซี แปดศูนย์แปดห้า นะครับมีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแค่ แปดสิบ วันเท่านั้นนะครับบ่เกินแปดสิบห้ามื้อนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ข้าวนะครับที่สามารถ ตัดพันธุ์ปนนะครับสำหรับลักษณะของข้าวสายพันธุ์อื่นที่ปนนะครับรวมไปถึงหญ้านะครับผมทั้งต้นหญ้าต่างๆนี่บ่ทันได้แก่อยู่แต่ว่าข้าว ซี แปดศูนย์แปดห้า ของเรานี่ได้เกี่ยวแล้วครับผม ดังนั้นก็เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่สามารถที่จะ ตัดพันธุ์ปนได้ครับพี่น้องครับนี่ ส่วนเรื่องของลักษณะของเมล็ดนะครับเรื่องของรวงนั้นนะครับผมนี่เนาะ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ของการเพาะปลูกปีนี้นะครับนี่ ก็เลยบ่ทันได้ชัดเจนปานใดนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมดูโดยรวมแล้วนี่ ป๊าดเป็นตาสอนให้ครับผมพี่น้องครับนี่เบิ้งนะ เบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับนี่ เม็ดใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็รวงใหญ่พอสมควรด้วยครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ นี่พี่น้องครับเห็นได้ชัดบ่นี่เนาะ และนี่นะครับก็คือความคืบหน้านะครับ ของข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับที่อยู่ที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับเป็นข้าว ซี แปดศูนย์แปดห้า นะครับในแปลงที่หนึ่งของเราครับผม ซึ่งมีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่เศษๆนะครับ ประมาณเกือบไร่เคิงครับพี่น้องครับนี่เนาะอยู่ในพื้นที่หมองนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปต่อๆไปเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกสีผ้าพี่ผ้าน้องนะครับไปดูแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่นะครับในแต่ละพื้นที่ต่อไปนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งแปลงที่หนึ่งครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับที่นี่แฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาผ้าจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมนี่เนาะสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมบุ้ยครับพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนหายเนาะ สำหรับ ซี แปดศูนย์แปดห้า ของเรานะครับผม